ขอบคุณเสียงปรบมือขอบคุณรอยยิ้มกำลังใจที่มอบให้นะคะของพี่น้องชาวหัวทะเลโคราชในวันนี้นะคะ
โอ้ อะไร
โอ้
แป๊บเดียวได้ ทิปเยอะเลยอ่ะ
ฮะ เห็นด้วยเหรอ
เห็นสิครับ
อยู่ก็อยู่ข้างหลัง
แหม แดนก็ไม่มีโล่งๆเลย เห็นจะจะเห็นจะจะ
นั
เออพี่ตาย
กดนตรีนี่นะนอกจากจะหูดีแล้วยังตาดีอีกนะเนี่ยเราอยู่ข้างหน้านะเนี่ย
นิสัยก็ดีนิสัยก็ดี
โอ้ย นิสัยนี่ดีอันดับหนึ่งเลยไหม
นิสัยก็ดีนิสัยก็ดี
อุ้ยทำไมข้างหน้าใส่หัว
เดี๋ยวจะถามพี่นี่นะตรงนู้นเลย
จ๋า
พี่ก็ฟังรู้เรื่องไหม ฮัลโหลฮัลโหล
Hi
พี่ตายเอาผม
Hello Good evening
รู้จักตายอรไทยไหมตายอรไทย
รู้จักรู้
เยอะ
เดี๋ยวจะไปภาษาใต้แล้วนะ
รู้จักรู้จักรู้จัก
อ้าวขอบคุณมากเลยนะคะ
รู้จัก รู้จักตายอรไทยใช่ไหม
รู้จักเนาะรู้จัก
อ๋อตายอรไทยนะไม่ใช่ลำไยนะตาย
นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะโอ้โหก็จริงๆมากับครอบครัวเนาะอยู่ที่หัวทะเลนี่เลยใช่ไหมคะ ต้องถามพี่ผู้หญิงแล้วแหละ
พี่กลับมาจากประเทศอะไรพี่ตาย
จากประเทศอะไรนะคะ
ภาษาอังกฤษสิ ภาษาอังกฤษ
Where you come from? Where you come from?
นี่ ได้
คุณลงไม่ได้ยินเลยอ่ะ อเมริกา
โอ้
อ๋อ โอเคอเมริกาเมื่อปีที่แล้วแต่เองก็เพิ่งไปนะคะ
อเมริกา นี่เลย 101ตรงนี้ไปหน่อยใช่ไหม
ก็ โอ้ย
ได้ว่ากาฬสินธุ์ดีกว่า
โอ้กาฬสินธุ์อเมริกาว่าเป็นกาฬสินธุ์ วันนี้นะคะก็ดีใจมากนะคะก่อนอื่นต้องขอบคุณ โลตัสมิวสิกเฟส 2024 นะคะที่เป็นวาระของการคืนกำไรให้กับลูกค้าชาวหัวทะเลโคราชในวันนี้นะคะด้วยการเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันที่ต้นเดือนที่ผ่านมานะคะจนถึงวันนี้นะคะซึ่งก็ให้ พวกเราทุกคนนะคะได้มีโอกาสมาชมคอนเสิร์ตด้วยการซื้ออะไรก็ได้สินค้าที่อยู่ในโลตัสครบ500 บาท
โอ้โห
ทุกคนก็ได้บัตรเข้ามาชมคอนเสิร์ตของพวกเราในวันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณโลตัสด้วยนะคะที่มอบโอกาสดีๆให้กับทีมงานเราด้วยนะจ๊ะเนาะ
ได้ นั่งสบายไม่ตากฝนได้
ใช่ใช่เป็นห่วงอยู่เอออาจารย์มา sound check ช่วงบ่ายโมงเอ๊ะเราจะเจอฝนไหมนะ เนาะแต่ว่าวันนี้ต้องขอบคุณโลตัสด้วยที่เตรียมพื้นที่เตรียมสถานที่แล้วก็จัดงานได้อบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆนะคะให้โอกาสพวกเราในวันนี้เพราะฉะนั้น
เชิญชวนคนที่ยังไม่ได้เข้ามาเนาะ
เนาะเชิญชวนนะคะเชิญชวนนะคะด้านนอกถ้าซื้อสินค้าครบ500 บาท รับบัตรชมคอนเสิร์ตนะคะตอนนี้เราเพิ่งเริ่มไปไม่กี่เพลงเองนะคะจะได้มานั่งชมคอนเสิร์ตใกล้ๆนะคะ
ใช่ นี่ฝ่ายเครื่องเสียงต้องขอบคุณเพราะต่อลำโพงไปถึงนู่นเลยนะ
เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรออาจารย์โอ้ขอบคุณเวทีแสงสีด้วยนะคะขอบคุณโลตัสอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นเสียงปรบมือดังๆให้กับโลตัสหัวทะเลด้วย เอาละเอาละ
เดี๋ยวข้างๆเขาเลิกงานยังอ่ะเสื้อเขียวน่ะ ฮะ
เลิ
เออ
กงานหรือยังคะ เลิกแล้วเหรอเลิกแล้วเหรอ
เลิกแล้วจริงเหรอ
จริงเหรอเอ๊ะจริงๆโลตัสเขาเลิกงานกี่โมงนะ
นั่นไง
เขาปิด2 หรือ 3 ทุ่มนะ ปิด4 ทุ่มอ่ะปิด
นี่ยังไม่2 ทุ่มเลย
ตรงนี้คือเวทีคอนเสิร์ต แต่ว่าโลตัสปิด4 ทุ่มตรงนี้คือเวทีคอนเสิร์ต
อยากดูพี่ตายอยากดูพี่ตาย
อ๋อ โอเคโอเค อาจารย์มีเรื่องหนึ่งไหนๆมาที่หัวทะเลแล้วสงขลาทุกคน
ครับ
อุ้ยอยากอายว่ะ
คุณแม่นี่นั่งข้างหน้านี่เนี่ยอ้าวคุณแม่
เห็นไหมคะมองเห็นไหมคะ เห็นอันนี้เห็นว่าเป็นอะไรแม่จ๋า
โอ้
ฮะ อ๋อแชมพูปิดผมขาวออเดอร์เฮิร์บของต่ายอรทัยซึ่งต่ายไม่ได้เป็นเพียงแค่พรีเซนเตอร์นะคะเป็นเจ้าของเองเป็นเจ้าของแบรนด์นี้เองซึ่งอยากจะบอกว่าทำไมเอามาถือแล้วบอกทุกคนอย่างนี้จะบอกว่าออเดอร์เฮิร์บมีวางจำหน่ายที่โลตัสหัวทะเลสาขานี้ด้วย
โอ้
ฝากทุกคนไปด้วยนะคะโดยเฉพาะคุณแม่คุณพ่อแล้วก็ใครก็ตามนะคะที่เริ่มมีผมขาวงอกเงยขึ้นมานะคะแล้วก็อยากจะแบบว่ากลับไปมั่นใจเหมือนเดิมออเดอร์เฮิร์บของเราตอบโจทย์ทุกคนมี
ใช่ ถูก ใช้แล้วเหาขึ้นใช้แล้วผมร่วง
ไม่ขึ้น
อันนี้ไม่มี
ไม่มี
มีแต่โปรตีนนะ
อาจารย์อย่าเว้นนานสิอย่าเว้นนานสิตกใจแล้วเนี่ย
เออ อะไรจะบอกใช้ไม่มีอันนี้ไม่มีแบบ
พูดเลย
ดูผมนักร้องก็ได้เห็นป่ะ
ดูผมนักร้องใช่ค่ะ
ปกติขาวไปครึ่งหัวเลยนะครับวันนี้
อันนั้นเกินความจริงเกินไปความจริงเกินไป
ยัง ใช่ใช่
ความจริงเกินไปนะคะถือว่าได้ยินแล้วไม่ได้ยินนะพี่น้องเนาะ
เออเนาะเออ
ฝากไว้ด้วยนะคะออเดอร์เฮิร์บแชมพูปิดผมขาวของต่ายนะคะวางจำหน่ายที่นี่ที่โลตัสนะคะแล้วก็ถ้ามีโอกาสแวะเข้าไปนะคะอุดหนุนไปทดลองใช้ได้นะคะเอาล่ะฝากผลิตภัณฑ์ของตัวเองสบายใจแล้ว เดี๋ยวช่วงนี้ที่เรารอด้านนอกนะคะขออนุญาตรอด้านนอกนะคะเผื่อถ้าซื้อสินค้าครบ500 บาทยังมีเวลาเข้ามาชมให้กำลังใจกับคอนเสิร์ตของเราถึงใกล้ๆได้นะคะเอาเร่เข้ามาเร่เข้ามา เอาเริ่มมาแล้วโบกมือทักทายหน่อยแล้ว